ามนิดนึงว่า ซีรีส์เรื่องนี้เล่าถึงอะไรพิเศษยังไงคะ
ขออีกทีนึงสิ
ซีรีส์ ชัดๆนะซีรีส์เรื่องนี้มันพิเศษยังไงอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ชัด ซีรีส์เรื่องนี้พิเศษยังไง คิดว่าน่าจะเป็นในกับเรื่องราวของ งานสถาปัตย์
อืม
แล้วก็เรื่องราวของชีวิตของเต็กที่มาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นความรักของเต็ก
ค่ะ
ง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เจน9แหละคิดว่าที่ทุกคนน่าจะแบบรู้สึกว้าว
ว้าวเลย
ผู้หญิงสวย 2คนมาเจอกัน
ว้าว
พร้อมทั้งฝีมือ
ว้าว
แล้วก็ไหนจะมี
อะไร
<laughs> คือไหน
มองทำไมงั้น
มันก็มีคอนฟ lict ที่มันจะต้องแบบให้ความรักมันแบบไม่ราบรื่นมาก
เดี๋ยวมันราบรื่นไปหน่อย
ก็จะต้องน้องแยมก็มาเล่นด้วย
อ่า
แล้วก็จะมีเรื่องราวของน้องๆที่เห็นในนี้
อยาก มวลความรักอะไรอย่างงี้
หวานมาก
ค่ะ
หวานซึ้ง ก็เรียกว่าอะไรอ่ะพี่สาวคนสวยกับหมาเด็กอ่ะ
ว้ายน่า
แต่ว่า
รัก
เพียงแต่หมาเด็กคนนี้เขาแบบไม่ใช่หมาเด็กปกติไง
อ้าว
ห้าวมาก
เขาเป็นหมาเด็กห้าวมาก
อ่า
introvert มากแปลกมาก เล่นอะไรก็ ถามก้าวได้ว่า
ว่าเป็นยังไง
นางเล่นแต่ละเทคยังไง
ว่าเป็นยังไงเนาะ คืออันจุดที่ต่างจากซีรีส์ยูริเรื่องอื่นคือตรงนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่ายังมีอีกที่แบบว่าเราไม่เหมือนชาวบ้านเพราะจุดหนึ่งจุดไหนคะอยากให้เล่าหน่อยค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้เราไปถ่ายต่างประเทศที่หวานฉ่ำมาก เอาเป็นว่าช่วยแบบขยายว่าหวานฉ่ำของเรื่องไงต้องไปดูในซีรีส์
ขยี้เลยคำนี้เนาะอยากหวานฉ่ำเลย
หวานฉ่ำมาก
ไปถ่ายที่ไหนคะอันนี้ค่ะ
ไปถ่ายที่ประเทศญี่ปุ่นครับเมืองคิตะคิวชูครับ
ค่ะ
เป็นเมืองที่มีเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องด้วยไม่ใช่แค่ไปแล้วไปสวยๆนะแต่ไปแล้วมีเรื่องราวที่ทำให้
อืม
คนทั้งสองคนเนี่ยต้องไปเพราะอะไร ก็คือจะต้องไปเรียนรู้เป็นเรื่องราวไปหาไอเดียทุกๆอย่าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีความน่ารักเกิดความรักที่นั่น ไม่ว่าจะเป็นหัวกลางท้ายเรื่อง
อืม
มันจะเห็นทั้งหมดแล้วก็เห็นวิวของญี่ปุ่นที่จะ สวยงามอะครับ
อ่า
คือหมายถึงสถานที่มันก็เกี่ยวพันกับเนื้อเรื่องด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็ สถานที่เกี่ยวพันกับเนื้อเรื่องครับ ไม่ใช่ไปเดินแล้วสวยๆแต่ก็จะเป็นสถานที่เกี่ยวพันกับเนื้อเรื่องที่ตัวละครจะต้องไปแล้วไปทำอะไรเพื่อไปหาไอเดียหรืออะไรเกี่ยวกับงานสถาปัตย์ที่เขาจะต้องมาขายไอเดีย
อืม
ให้กับคนในเรื่อง
ค่ะ ไปเจออุปสรรคบ้างไหมคะไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยค่ะฝนตกแดด
บ่นนะน้องๆบ่นตลอดเวลามาวันแรกก็แบบหนาวฝนตกทุกๆอย่างแต่ว่าชื่นชมจริงว่าแบบตอนที่ไปแล้วก็ เราเห็นเลยว่าความเป็นนักแสดงของเขาทั้งคู่อ่ะ ไม่ว่าจะแบบ หอม กอด เออตรงนั้นเนี่ยมันประมาณ แทบจะแบบเกือบเลขตัวเดียวอะครับ
เออประมาณว่าเคมีมันได้
มันได้มาก
พูดถึงเคมีของทั้งคู่นิดนึงในฐานะผู้กำกับ
มากๆเออนิดนึงค่ะ
ผมว่าได้เลยนะ ไม่คือตอนแรกผมก็แบบพอเวลาทำอ่ะมันจะต้องดูเคมีคู่อ่ะแล้วก็แบบแล้วก็พอดูในวันที่เขาไปเวิร์กช็อปกันแล้วก็ในวันที่เขาพอมาเล่นด้วยกันเนี่ยแล้วผมมีความรู้สึกว่า ด้วยทาง เก้ากับเจนเย่อ่ะมันมีความเป็นเคมีที่มันรู้สึกว่า ความเอ็นดูอ่ะคือเวลาที่เก้ามองน้องอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกเอ็นดูในเรื่องที่เรารู้สึกว่าได้ว่าแบบอย่างเงี้ยคนดูน่าจะชอบ คนดูน่าจะรู้สึกได้อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องแบบหนักหนาอะไรแต่ก็รู้สึกว่าแค่ มองตากันหรือจังหวะเล่นของเขามันก็ฟิน
อืม
ใช่ครับ
เรื่องนี้ถ่ายที่ญี่ปุ่นเรามีผู้ว่านะคะจากเมืองอะไรนะคะจริงๆแล้วนายกเทศมนตรีค่ะ อยากให้เล่านิดนึงว่าวันนี้มาที่ประเทศไทยได้ดูบรรยากาศในการถ่ายทำประเทศไทยรู้สึกยังไงบ้างคะ
はい、このシリーズは日本で撮影したんですね、北九州で。
はい。
市長が今回撮影現場まで来て、どういう感想でしょうか。
そうですね。今日、北九州市からバンコクにやってきました。もうこの会場がもうものすごい熱気で、ものすごくエキサイトしてます。もうものすごい熱気で、バンコクも暑いのに、さらに体温が2度ぐらい上がった気分です。
ครับก็จริงๆรู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอทีมงานแล้วก็ดูบรรยากาศการถ่ายทำที่หน้างานจริงๆในวันนี้นะครับเพราะว่าจริงๆกรุงเทพร้อนอยู่แล้วนะแต่พอมาดูที่นี่ตื่นเต้นจนรู้สึกว่าอากาศเนี่ยร้อนขึ้นไปอีก2องศาเลยนะครับยินดีมากๆที่ได้มาเจอ
でもこのドラマがものすごく注目を浴びて多くの人たちに支持をされていること、これを改めて体感してますし、それが日本の北九州市で、撮影をされたことを大変改めて光栄に思います。
ก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ซีรีส์เรื่องนี้เลือกที่ไปถ่ายทำนะครับที่คิตาคิวชูซึ่งทางเมืองเองเนี่ยก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างแล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นผลงานดีๆออกมาโดยถ่ายทำที่เมืองของผมนะครับ
で、カオさんとジェーンさんがですね、実際に北九州市に来られて、北九州市の美しい風景の中で、撮影をされたこと、すごく印象深く思っておりますし、日本のファンたちもものすごく喜んでいました。この関係をさらに、発展させていきたいというふうに改めて強く思っています。
ครับก็ยินดีมากๆที่ทาง คุณก้าวนะครับคุณเจนเย่เนี่ยไปถ่ายทำกันถึงคิตาคิวชูแล้วก็ได้มีโอกาสเก็บภาพสวยๆนะครับในเมืองของผมเนี่ยมาฝากให้กับแฟนๆได้ดูนะครับก็เชื่อว่าจริงๆแล้ว แฟนที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็รอดูผลงานชิ้นนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็หวังว่าคนอาจจะรู้จักเมืองคิตาคิวชูมากขึ้นด้วยครับ
ที่ไหนที่อยากให้รู้จักมากที่สุดในคิตาคิวชูค่ะ
まあ、北九州の中って一番みんなに知ってもらいたいところとかなんとかありますかね。
そうですね。北九州市はもう魅力がもう満載の、すごく玉手箱のような場所です。
で、特にですね、カオさんとジェンさんが来られた関門海峡は日本で美しい海峡、海もものすごく美しいところです。で、歴史もある、ものすごく人情深い人たちもいる、そういう素敵な場所です。
ครับก็จริงๆที่เมืองคิตาคิวชูนะครับมีเสน่ห์แล้วก็มีสถานท่องเที่ยวเยอะมากพูดไม่หมดนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำสักที่หนึ่งก็ขอเลือกเป็นสะพานคัมมงไคเคียวที่เป็นสะพานข้ามเกาะนะครับจากเกาะคิวชูเนี่ยไปที่เกาะหลักซึ่งเห็นว่าทางคุณก้าวกับคุณเจนเย่ก็ไปดูมาแล้วด้วยใช่ไหมก็รู้สึกว่ามีทั้งประวัติศาสตร์นะครับวิวก็สวยแล้วก็มีสิ่งอะไรให้ดูเยอะแยะก็หวังว่าจะอยากให้ทุกคนไปลองเที่ยวที่นี่ดูครับ
で、北九州市は今、寿司の都と呼ばれていて、美味しいお寿司とフレッシュなシーフードが楽しめる、大変食べ物の美味しいところです。皆さんにね、来ていただいて、楽しんでいただきたいなと思います。まあ、シーフードはね、タイもものすごく美味しいですけどね、北九州市もまた負けないぐらい美味しい、素晴らしいところです。
อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากประชาสัมพันธ์นะครับก็คือว่าที่เมืองคิตาคิวชูเนี่ยครับได้รับการขนานนามในญี่ปุ่นกันเองว่าเป็นซูชิ kingdom นะครับก็คือเข้าใจว่าเมืองไทยเนี่ยซีฟู้ดอร่อยแต่ว่าที่คิตาคิวชูเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันนะครับอยากให้ทุกคนลองมากินดู
อร่อยจริงค่ะ confirm
本当に美味しかったです。
มาถึงนักแสดงของเราบ้างดีกว่านะคุณก้าวคุณเจนนี่วันนี้ซีนอะไรคะที่ถ่ายทำอยู่ชี้แจงด้วยค่ะ
それで、いいですかね。まだ質問あります。まだ質問。
次は
じゃあちょっと待って、もう一つね、もう一つ今回撮影されたことで、この聖地巡礼、撮影された場所を巡る、この素晴らしいドラマのですね、撮影地として多くのタイの皆さんにも来ていただきたいと思いますし、またファンミーティングがね、北九州の地で行われること、これを歓迎したいと思います。お待ちしてます。
ก็สุดท้ายนะครับขอฝากว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดผลงานนี้ได้ on air ไปนะครับก็หวังว่าจะมีแฟนๆไปตามรอยละครนะครับไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในคิตาคิวชูเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับอยากจะให้จัด fan meeting ที่คิตาคิวชูด้วยนะครับน่าจะมีแฟนมารวมตัวกันเยอะมากๆแน่ๆนะครับ
ต้องแล้วแหละ ยังไงคะซีนวันนี้อยากให้เล่าเลยค่ะ ถ่ายทำซีนไหนยังไงคะ
หลายซีนเลย
มองตากัน
มองตากัน
อย่าแย่งตอบค่ะ
ซีนวันนี้ก็จะเป็นซีนที่เจอกับคนรักเก่าค่ะ ก็คือเจอกันที่งานที่เราจะต้องมาแข่งการประกวดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเจอกับคนรักเก่านั่นก็คือคุณแยมนะคะแล้วก็พี่มายในเรื่องค่ะแล้วก็มันก็มีความรู้สึกที่มันเจ็บปวดดีขึ้นมาอะไรเงี้ยบอกไม่ถูกแล้วก็อยากได้คำตอบจากเขาว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราในสมัยแบบว่าในอดีตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้คำตอบจากเขาอะไรอย่างเงี้ย
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างคะในซีน
จริงก็เข้ากับแยมค่อนข้างมาหลายฉากค่ะแล้วก็จริงๆน่าจะคุ้นคุ้นกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันเข้ามือแล้วอะไรเงี้ยจังหวะมันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราสบายใจที่มาร่วมงานกันค่ะ
อืม ยังไงคะ
เราก็รู้สึก ไม่ค่อยโอเคค่ะวันนี้
เพราะว่าเขาเจอใคร
เขาเจอกันไงเขาแบบ
เออเขาเจอกัน
คือ
เรารู้สึกได้ว่ามันมีมวลอะไรบางอย่างแล้ววันนี้มูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ
อารมณ์ไม่ค่อยดีไม่
้
มูดไม่เคยดีอ่ะ
ชอบ เอา
วันนี้ คือมูดหน้าอย่างนี้ตลอดแบบ ตาแบบ
ใช่ไหม
ตลอดเวลาเยมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็หึงของเราไงแล้วก็ห่วงของเรา
อืม
อืมเป็นไงล่ะ
นะ
<laughs> ซีนวันนี้ยังมีให้หึงให้ห่วงเนาะนิดนึงแต่ว่าถ่ายทำกันมาก็หลายซีนแล้วเหมือนกันซีน
ใช่ค่ะ
มันคือจะถามว่าโสดทั้งคู่มีแบบใจสั่นกันบ้างไหมอันนี้แฟนคลับฝากถาม
ใครถามกันเนี่ย
ใช่เพิ่งออกใช่ใช่ค่ะ แฟนคลับฝากถามว่าใจสั่นกันบ้างไหมอะค่ะ
อ๋อ
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นนะทำงานกับแบบน้องเจนก็น่ารักมากๆแล้วก็สวยมากๆค่ะแล้วก็ตัวหอมมากๆ
เฮ้ย
ว้า
แกล้งแกก็หอมเหมือนกัน อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไร
ก็
อ่ะทุกคนออกออกออก
จริง ไอ้ก็จริงๆหนูต้องบอกหนูเป็นคนที่ไม่เคยเล่น love scene มาก่อนแล้วก็เคยบอกพี่ๆตลอดว่าแบบเออไม่ถนัดนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องเนี้ยเป็น love scene เยอะที่สุดในชีวิตของหนูเลยค่ะ
เหมือนกันเหมือนกัน
เยอะมากเยอะ
จริงเหรอ
เยอะมากเยอะมาก
พูดถึง love scene เนี่ยขอถามอันหนึ่งได้ไหมอันนี้คือชาวเน็ตนะไม่ใช่
ชาวเน็ตโอเคโอเค
ชาวเน็ตเขาบอกว่าจูบยังไงไม่ให้ลิปมันหลุดอ่ะฉันก็อยากเหมือนกันนั่นแหละนี่จูบยังหลุดเลยขอต่อ trick ดีๆเออเด็ดซีนนี้หล่อหลุดไหมหลุดไหม
มันก็หลุดนะ ก็หลุดนะเราก็มี
อ๋อ
เออ
แอบเติม
ต้องเต
ใช่
<laughs> ต้อง
ิม
ก็เติมระหว่าง take
เติมค่ะไม่งั้นมันจะเบิร์นไปหมดใช่
เติมหลายไหมหลายรอบไหม
เติมหลายรอบอยู
ใช่ไหม
่ มีหลายมุมมีหลายมุม
อันนี้ฉันพยายามนิดนึงล่ะไม่อยากจะจิ้นก็จิ้น
แต่จริงก็เขินแบบแรกๆหนูเขินมากแบบซีนแรกๆที่แบบเล่น
แค่ ใช่ไหม
love scene ก็เขินแบบทำตัวไม่ถูกแต่เก็บต้องเก็บทรง
เออเราทลายกันยังไงในเมื่อเราเข้าซีนกันแบบว่าเออมันต้องขนาดนั้นเลยเนี่ย
ไม่หมดเราก็ก่อนจะเล่นเราก็สนิทกันหมายถึงว่าก็ไปหากิจกรรมทำร่วมกันให้สนิทกันก็ break the ice ด้วยกันเลยค่ะก็
อืม
พอเล่นแล้วมันก็เลยแบบสบายอะไรเงี้ยพอสนิทกันแล้ว
เราได้สอนน้องไหมล่ะ
อุ้ยไม่มีสอนอ่ะ
สอนทริคดีๆแบบเข้ายังไงไม่ให้แบบเขิน
ก็ทำทรงไป <laughs> ทำทรงเหมือนกัน
จริงๆเราเขินเนี่ยเหรอ
แค่รู้สึกว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบรู้สึกแบบไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำทรงเหมือนน้องเหมือนกัน
นี่ได้ข่าวว่าเรื่องนี้ไปถ่ายทำญี่ปุ่นอยากให้เล่าว่าญี่ปุ่นกับไทยอันไหนหวานกว่าแฟนๆจะได้ลุ้นว่าซีนไหนควรไม่พลาด
โห เลือกไม่ถูกคือหวานหมดแต่ถ้าที่ญี่ปุ่นก็
อืม
เออหนูว่าญี่ปุ่นหวานกว่าเนาะที่เราไปถ่ายทำนู้นอะ
อืม
มันด้วย feel ด้วยอะค่ะบรรยากาศภาพด้วยแบบอุณหภูมิแสงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างมัน
ด้วยบรรยากาศ
smooth ไปหมดเลยแล้วก็แบบหน้าไม่เยิ้มด้วย <laughs> ผมก็ไม่ชุ่มฉ่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยอากาศไม่ชื้นเท่าที่บ้านเราก็จะค่อนข้างมีความสุขในการเล่น
ดีอ่ะมาถึงคู่นี้บ้างดีกว่าคู่นี้ต้องแนะนำหรือเปล่าต้องแนะนำนิดนึงให้แบบ
ได้
เออสื่อมวลชนรู้จักหน่อยเฟ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะเฟนนะคะรับบทเป็นวีค่ะ
นี่ค่ะปาล์มนะคะเป็นเตอร์ติสค่ะ
เป็นซีรีส์คู่ครั้งแรก
ใช่ค่ะเล่นคู่กันครั้งแรกค่ะ
คู่กันด้วย
ใช่แล้วก็จริงๆเราก็ใหม่กันทั้งคู่แล้วก็ได้มาร่วมงานกันครั้งแรกที่เรื่องนี้ค่ะ
อยาก โอ้อันนี้ชาวเน็ตถามอีกแล้วเขาบอกฉันมาเอาเธอดูเลยนะชาวเน็ตฝากถามเนี่ยชาวเน็ตฝากถามมาว่าคู่นี้จะกลายเป็นคู่จริงหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ชาวเน็ตถามมาแสดงว่าเธอมีพิรุธอะไรหรือเปล่าในเน็ตนะ
คนไหนเหรอคะ
<laughs> ตอบสิชี้แจงหน่อยค่ะ
ว่าไง
มีสิทธิ์เป็นคู่จริงไหมเหรอ
เออใช่ใช่
ก็ คือจริงๆหนูว่า ก็เป็นคู่จริงแหละแต่จริงแบบเราเป็น partner ที่ดีต่อกันน่ะ
อ่า
แล้วก็แบบ เราหวังดีต่อกันแบบดูแลกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็น partner ที่ดีค่ะ
หวังดีต่อกัน
หวังดีหวังดี
เออ
ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต
ว้าย เออเนาะอ่ะยังไม่ได้บอกเรื่องบทบาทแป๊บนึงบทบาทยังไงหรอฉันข้ามโทษทีบทบาทยังไงนะ
บทบาทใช่ไหมคะก็
ค่ะ
อย่างเฟยรับบทเป็นวีนะคะก็จะเป็นลูกน้องของพี่ไมค์ค่ะพี่แอม
อ่า
ก็จะอยู่ใน MySpace ค่ะ
โอ้
เป็นคนคอยตามเดินตามพี่ไมค์เขา <laughs> แล้วก็ทีเนี้ยเราอ่ะดันเป็นแฟนกับเขาซึ่งเป็นคู่แข่ง
เล่นเป็นเลขาของคุณปัดคุณชาญก็คือพี่ชายของคุณออกแบบ ก็จะอยู่ฝั่งจินตาค่ะก็เป็นแบบ
อืม
เป็นสองฝั่งที่ไม่ควรที่จะลงรอยกัน
ค่ะ
แต่
แต่ดันมีอะไรเชื่อมกันอยู่
นี่เธอก็บอกแบบอุบหน่อยอุบหน่อย <laughs> แยมขานิดนึงแล้วบทเป็นอะไรคะเรื่องนี้เล่ามาแบบนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็คือรับบทเป็นไมค์นะคะก็คือเป็นคนที่เคยสนิทกับ ก้าวมากๆสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเหมือนกึ่งๆเห็นแยมแบบเป็นแบบ คือแยมเป็นรุ่นพี่เขาก็เหมือน
เราแค่เคยสนิทกันเหรอ
อุ้ย
ว้ายเราแค่สนิทหรือเปล่า
สนิทมาก
ใช่เพราะว่าอะไรอ่ะทำไมอ่ะเคย
ความระดับเลเวลความสนิทอะค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะพูดผิดว่าอะไรเคยสนิท
มันเคยสนิท
ก็เคยสนิท
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ อ่ะแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอ้ โอเคค่ะ
พูดแล้วนะ
เออ
ข้างๆเขาทำหน้าไม่พอใจนะคะ
เอาอีกแล้ว
เออค่ะ
เคยทำหน้าพอใจกี่โมง นั่นแหละค่ะก็เราก็คือมีเหตุและผลของเราที่เราไปทำลายความรู้สึกของก้าวนะคะก็เลยทำให้เขาเหมือนแบบค่อนข้างไม่โอเคกับเรามาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เราก็มาเจอกันอีกทีก็จะมีแต่ความอึดอัดเวลายังมาคือยังจะมีเหมือนด้วยสีชุดอะไรเงี้ยมันจะมีความอำมหิตเบาๆที่ มันจะมีความอึดอัดแล้วก็แบบกระอักกระอ่วนมันคืออยากจะพูดความจริงแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีความอึดอัดเวลายังจะเข้ามา
เรียกได้ว่าต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่เรื่องนี้
อืม <laughs> ก็เซอร์ไพรส์แบบ
เอา
ก็ ไม่ได้เป็นเหมือนที่คิดดีกว่า
นี่ท้ายนี้ให้พี่ฟิลค่ะฝาก เรื่องนี้นิดนึงค่ะซีรีส์เรื่องนี้จะได้ดูกันยังไงอะไรยังไง
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ผมว่าน่าภายในปีนี้แหละครับแล้วก็เรื่องราวอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ เป็น sapphic ที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีแต่ คู่เขาคู่เดียวอะฮะมันมีความมวลรวมของในตัวทั้งเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ ความรักเรื่องราวของสถาปัตย์หรือเรื่องราวกับคนที่ ไม่ได้รู้จักชีวิตในตัวของอาชีพนี้เราพยายามจะถ่ายทอดเราก็พยายามที่จะแบบ ให้คนได้เห็นแล้วก็อยาก ให้เห็นซีรีส์ sapphic ที่มันมีมวลรวมของชีวิตอื่นๆด้วยที่มันจะมีความสุขแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ love scene เราก็ไม่ได้แบบ love scene แบบว่ามันก็เป็นความรู้สึกของเขาสองคนเวลาเรากำกับเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะบอกว่าเราต้องการอะไรที่เหลือก็ ปล่อยให้เขาได้แบบเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ แรกๆก็อาจจะเกรงๆแต่พอหลังๆก็ตาม feeling <laughs> แล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็น ซีรีส์ sapphic ที่น่าจะมีความสุข เป็น romantic comedy ที่น่าจะมอบความสุขให้ทุกๆคนแล้วก็ อยากให้ชมการแสดงจริงๆเพราะว่ามันมาพร้อมกับตัวเรื่องราวแต่ถ้าไม่ได้ความ เรียกว่าอะไรความสามารถในการแสดงของเขาทั้งสองคนหรือว่าของแยมหรือของทุกคนผมว่ามันไม่น่าจะตรงขนาดนี้ซีนบางซีนรู้สึกว่าตอนอ่านบทไม่มีอะไรเลยอะแต่พอเขามาเล่นกันแล้วอะรู้สึกแบบ มันดูสดใสขึ้นมาเวลาเราจะสังเกตจากคนหน้ามอก่อนว่าแบบยังไงอย่างน้องคนตัดก็จะแบบหนูอยู่ทีมนี้ค่ะหนูอยู่ทีมนี้ค่ะอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า ถ้าจัดทีมงานมาก่อนรู้สึกว่า มันน่าจะ สร้าง อะไรแบบนี้ได้คิดว่าน่าคนดูน่าจะได้ก็เลยฝากไว้ด้วยฝากเรื่องนี้แล้วก็ฝากเจน9ด้วยแล้วก็ฝากน้องทุกคนด้วยครับ
โอเคขอบพระคุณค่ะ เก้าเจนเจนเก้า
ขอโทษนะเป็น เก้าเจนเจนเก้าโอเคได้
Welcome to Star Society.